สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันที่ 25 เมษายนนะครับ วันนี้ได้ฤกษ์ได้ยามทำตุ้มตอนนะครับ หลังจากแช่ ขุยมะพร้าวนะครับ แช่ขุยมะพร้าวมา เกือบ1 เดือนนะครับ ปกติก็แช่กันวันเดียวคืนเดียว นะครับ ก็ใช้ได้เลย แต่ของเราแช่ไว้แล้วไม่ว่างสักทีครับ แช่แล้วไม่ว่าง เกือบครบ1 เดือนนะครับ ไม่รู้ว่าจะ ใช้ได้ไหมนะครับ หลังจากที่ นะครับได้ถุงมาถุงกับ ยาง รัดแกงมานะครับ พอใส่เข้าไปแล้วรู้ได้เลยครับว่ามันเล็กไป ตุ้มตอนเล็กไปครับ ได้ถุงมาเล็กไปแต่ว่าก็ ลองดูครับเล็กๆมันจะได้ผลไหมนะครับ พลาดแล้ว มันเป็น ถุงน้ำจิ้มนะครับมันเล็กไปนิดนึง เคยทำแต่ ใหญ่กว่านี้นะครับใหญ่กว่านี้อีกนิดนึงนะครับ ตัวนั้นจะเหมาะมาก ตัวนี้เล็กไป ต้นมันเราก็อยู่ด้านข้างนี้นะครับ กิ่งเริ่มเป็นสีน้ำตาลแล้วนะทำได้แล้วนะครับ เมื่อก่อนมันยังเขียวอยู่ เลือกกิ่งที่ขนาดประมาณ นิ้วชี้นะครับ เลือกกิ่งประมาณนิ้วชี้ ที่เป็นสีน้ำตาลแล้วนะครับ ในการตอนนี้เรายังไม่ได้ไปที่ ต้นนะครับ ยังไม่ได้ไป ลอกอันนี้ออกนะครับยังไม่ได้ไปทำที่ต้นเลย เราเตรียมตุ้มตอนกัน ตุ้มตอนที่เล็ก เล็กไปนะครับ เดี๋ยวดูว่าจะใช้ได้ไหม นะครับ ไอ้สำหรับตุ้มตอนเรา แช่น้ำเปล่าเลยนะครับ ไม่ได้ใส่ สารเร่งใดๆนะครับ ข้าวก่อนได้ใส่อยู่นะครับแต่ตอนนี้คือน้ำเปล่านะครับแช่ ประมาณ เกือบเดือนนะครับ ปกติเขาคืนเดียวนะครับเราเกือบเดือน ด้วยความที่ไม่ว่างครับ ลองเอากิ่งนะครับลองเอากิ่งไปให้แล้ว ให้ FC แล้วนะครับ พอให้ไปก็ ไม่ค่อยเขา FC ก็ไม่มีเวลาเหมือนกันนะครับคนที่เราเอาไปให้ไม่มีเวลา ไม่ได้จะมา ตัดกิ่ง ไปปักชำนะครับ ตัดกิ่งปักชำแล้วก็รดน้ำเช้าเย็นไม่ได้นะครับ งั้นก็ รอเอาแบบตอนแล้วกันนะครับแบบตอนก็ ไปถึงแล้วมีรากแล้วนะครับก็ ง่ายกว่าปักชำเยอะนะครับ รอแบบนี้ดีกว่านะครับ สักพักนะครับ ไปดูเครื่องซักผ้าสักพักตอนนี้ได้ประมาณ 4-5 ตุ่มนะครับ ไปกันต่อครับ นึกว่าฝืนเลยนะครับนี่ ปกติตุ้มใหญ่กว่านี้นิดนึงนะครับ ขนาดที่ใช้ก่อนหน้านี้นะครับ ความจริงไม่ได้ตอนมาประมาณ น่าจะเกือบ10 ปีแล้วนะครับ ช่วงแรกนะตอนเยอะนะครับ ปลูกประมาณ 10-20 ต้นนะครับตอนเยอะ แต่ว่า แล้วก็ เลิกไปนะครับ ต้นมันก็ตัด เกือบหมดนะครับเหลือไว้ต้น2ต้น ตอนนี้มี FC อยากได้นะครับก็เลย จัดให้นะครับ มันจะเล็กไปมันจะไม่ค่อยถนัดมือเท่าไหร่ ตัวนี้เป็น2 นิ้วครึ่งคูณ5นะครับ คูณ5นิ้ว2 ครึ่งคูณ5นิ้ว ได้มาเมื่อเช้าเลยนะครับแล้วก็ทำตอนนี้ เมื่อเช้าก็ ทำงานบ้านไปด้วยนะครับ ขออภัยด้วย ขาดตอน สำหรับใครที่อยู่ละแวกนี้อยากได้นะครับ ทักเข้ามานะครับ พอออกรากแล้วจะส่งให้นะครับถ้าใกล้ๆนี้นะครับ ให้อย่างที่บอกไปครับให้เป็นกิ่งไปแล้ว ลำบากไปนิดนึงนะครับจะมารดน้ำเช้าเย็น หรือวันละครั้งแบบนี้ก็ยากนะครับ เอาแบบที่มีรากไปเลยนะครับไปถึงก็ โตเลยนะครับ ไม่ได้ทำหลายปีก็ไม่รู้ว่า ผลจะออกมายังไงนะครับ ยิ่งถุงทำตุ้มตอน เล็กกว่าปกตินี่ นะครับมารู้สึกได้ตอนเอาใส่นะครับเพราะว่าจำได้ว่ามันใหญ่กว่านี้ ถ้าเสียก็เสียหมดนะครับ ถ้าเล็กไปก็เล็กไปหมดนะครับมันจะไม่เหมาะเลย แต่ว่า ได้เอามาแล้วขี้เกียจกลับไปใหม่ครับลองดู นานมันนานมากแล้วครับครั้งล่าสุดมันจน จำไม่ได้ว่ามันขนาดไหนนะครับ พอได้มาแล้วก็รู้ว่ามันเล็กไปนะครับ นี่เราจะลองเอาแค่สัก10ถุงก่อนนะครับ แล้วลองตอนดูว่ามันถนัดไหม นะครับ ถ้าไม่ถนัดเราก็เลิกใช้นะครับ เบอร์นี้เราเอาใหญ่กว่านี้ครับ 2.5 คูณ 5 ตัวนี้นะครับ เราอาจจะเลิกใช้ไป เอาขนาดที่ใหญ่เหมาะมือกว่านี้นะครับ มันจะเล็กไปอยู่ ลองสัก10ตุ้มก่อนนะครับ นั่นแปลว่าตุ้มเราจะยังไม่หมดครับ ไอ้ ขุยมะพร้าวเราจะยังไม่หมดครับ ในวันนี้ อีกแค่ถุงนี้นะครับ พอเลย ยัดแน่นๆลองดูครับ ประมาณ 2 4 6 8 10 11ครับ 11 ชิ้นนะครับ เดี๋ยวก็เอาแค่นี้ก่อน เพื่อถุงมันเล็กไปมันไม่ถนัดก็จะได้เปลี่ยนขนาดนะครับ สำหรับวิดีโอนี้ จบแค่นี้ครับ สวัสดีครับ